DBCM02 กริ่งบ้านพร้อมกล้องแบบอินเตอร์คอม อุปกรณ์ภายในกล่อง หน้าจอ กริ่งบ้านไร้สาย ตัวยึดอุปกรณ์ และคู่มือการใช้งาน ขั้นตอนการใช้งาน ก่อนอื่น ให้ลูกค้านำจอและกริ่งบ้านไร้สายขึ้นมาเชื่อมต่อ โดยการเสียบสายต่อไปที่ด้านหลังของหน้าจอ สายเชื่อมต่อของกริ่งมีขนาดเพียง 15 เซนติเมตรเท่านั้น จึงเหมาะแก่การเป็นกล้องตาแมว หลังจากนั้นให้ลูกค้าเลื่อนสวิตช์ไปที่ On แค่นี้กล้องก็สามารถใช้งานได้แล้ว ก่อนใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ให้ลูกค้าทำการกดปุ่มที่หน้าจอค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาที เพื่อเป็นการรีเซ็ต
Reset. Camera reboot.
วิธีใช้งานในโทรศัพท์มือถือ ให้ลูกค้าเปิดแอปพลิเคชัน Smart Life กดบวก และเลือก Add Device เลื่อนลงไปเลือกกล้องและล็อก แล้วกดที่ Smart Doorbell ติ๊กถูกและถัดไป ให้ลูกค้าทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz ให้เรียบร้อยและกดถัดไป ให้ลูกค้านำ QR Code ไปสแกนที่หน้ากล้อง อุปกรณ์จะมีเสียงแจ้งเตือนออกมาว่า
Connect router. Connect internet. Add device success.
ให้กด I heard a prompt อุปกรณ์จะทำการค้นหาภายใน 60 วินาที เมื่อค้นพบตัวอุปกรณ์แล้ว กดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ สามารถถ่ายรูปและอัดวิดีโอได้แบบเรียลไทม์ จะถูกจัดเก็บไว้อยู่ในแกลเลอรี่ และสามารถพูดโดยการกดที่ไอคอนไมค์ค้าง และมีฟังก์ชันพิเศษคือ เมื่อมีคนกดกริ่ง จะมีแจ้งเตือนขึ้นในโทรศัพท์ทันที สามารถกดรับสายและคุยได้เลย